สวัสดีครับ ผมชื่อแซกกี้นะครับ เป็นหนึ่งในสาขาของแฟรนไชส์ของ Fumiko Thailand นะครับสิ่งหนึ่งที่ตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ของ Fumiko Thailand ให้สู่สายตาของประชาชน ก็คืออันดับแรกคือความโดดเด่นของรสชาติ ความกลิ่นหอมของชา ที่แม้กระทั่งเรายังไม่ได้กิน หรือว่าเรายังไม่ได้สัมผัสแค่เราเดินผ่านแล้วเราได้กลิ่นของการต้มชา หรือเราเดินผ่านของการชงชา มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองในตัว มันจะหอมมากนะครับ กับสองคือโดดเด่นเรื่องของเกี่ยวเรื่องรสชาติ ทุกคำแรกที่เราได้ดูดชา เราจะรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติที่สัมผัสได้ในถึงของความเป็นชาที่มีคุณภาพสูง แต่ในราคาที่เราสามารถเข้าถึงแล้วก็จับต้องได้ เชื่อว่า Fumiko Thailand แล้วก็ชาแบรนด์ของ Fumiko ของเราเนี่ยจะทำยอดขายและทำยอดดี และทำให้คนเนี่ยติดใจในรสชาติและก็เข้าถึงในรสชาติได้ ฝากให้สำหรับคนที่กำลังมองหาไม่จำเป็นต้องใหญ่มาก อาจจะเป็นเล็กๆก็ได้ ผมเชื่อว่าทุกคนจะสามารถทำได้ เชื่อในความสามารถของตัวเอง เชื่อว่าโอกาสไม่ได้อยู่รอบตัวเรา แต่โอกาสอยู่ที่ตัวเราที่เราจะวิ่งไปหาโอกาสไหม แค่นั้นครับ ขอบคุณครับ